ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง มีปล่อยนะครับ ทางทีมงานบุรีรัมย์นอกเมืองมีปล่อย สอง คัน เซลล์หนึ่ง หนึ่งคัน พี่ต่าย หนึ่ง คันเป็น เอฟ ซี จากอำเภอนางรอง ออกคันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับ คันแรกออก เป็นแคปไป คันนี้ออกเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่กำลังจะไปถ่ายให้ดูเนี่ยเป็นของน้องวีนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยลดต่ำเหลือ สิบสี่ องศาแล้วนะ บุรีรัมย์คาดว่าวันอาทิตย์วันหยุดเนี่ยจะเหลือ สิบสอง องศา เดี๋ยวเราจะไปกินเบียร์ที่นากันแต่เช้า <laughs> ไปดูรถกันเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูแล้วก็จะปล่อยในวันนี้ คันนี้นะครับเป็นของน้อง วี เอฟ ซี จากอำเภอนางรองนะครับ ให้พี่ต่าย เขาเรียกว่าอุดหนุนพี่ต่ายเป็นคันที่สองแล้วสี่โดยนะครับ ตอนแรกจองเป็นเจ้าตัว สี่ ประตูเกรด แซด ไว้ แต่ว่าเอ๊ะนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดเดียวเนี่ยมันก็จะได้เจ้าตัว Mu X Grade Active ซึ่งมันเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่มีความสปอร์ต แล้วก็ราคามันไม่แพงแถมยังดูหรูหราอีกต่างหากนะครับ ราคาเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยความใฝ่ฝันของพี่ต่ายนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Elegant คันนู้นนะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าโอเคถ้ามันเกินเอื้อมจริงๆนะครับ ปรับมาเป็นตัวนี้ซะก็ได้ เพราะมันต่างกันทั้ง สองแสน กว่าบาท สองแสนสี่ นะครับ ดาวสัก สองแสน สามแสน อะไรเงี้ย มันก็ยังได้ผ่อนถูๆไถๆไปใช่ไหม ดีกว่าคันนู้นล้านสามนะครับ ลดความฝันลงมาสักหน่อยนะครับ เพื่อไปถึงฝันนะครับ ฝันให้ใหญ่ไปไม่ถึงพานจะโดนยึดนะครับ จบกันเลย เอา อันนี้เป็น อันนี้เป็นความคิดของพี่ต่ายเองนะ อ้าว มาดูกันนะครับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน บาทเนี่ย มันคุ้มไหม พูดถึงก็อยากได้เนาะ สีที่เราขาวเราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าขาวมุกนะครับ ขาวมุกเดียวกับตัวเมื่อวานนี้แหละนะครับ ไฟหน้ามันก็เหมือนกับเจ้าตัว Elegant หรือว่าตัว Ultimate เลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daylight ให้นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยมาในโทนของสีดำ Piano Black นะครับ โลโก้ของ Isuzu ขนาดใหญ่ก็มีมาให้ตามสไตล์และความหรูหราของเจ้าตัว Mu X รุ่นนี้นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเพิ่มไฟตัดหมอกนะก็มาสัก สี่พัน ไหม สี่พัน ห้าพัน ก็ไม่น่าจะเกินนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สองแสน กว่าบาทก็มาแต่งไปนะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยในพี่ต่ายชอบมากๆเลย เพราะว่าถึงมันจะไม่ใช่ตัวท็อปสุดนะครับ มันเป็นตัวเริ่มต้นเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน มันมีมาให้ครบเลยนะ โอ้โห อันนี้ก็เรียกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยคุ้มมากๆเลย ตัวนี้นะครับ เขาจะเป็น Max ขนาด สิบเจ็ด นิ้วก็จริงนะครับ ลายของมันเนี่ยก็จะเหมือนเจ้าตัว แอล ดี เอ นั่นแหละนะครับ แต่ว่ายางของเขาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวยางดันลอป ส่วนซีรีส์ยางนะครับก็จะเท่ากันกับ สิบเจ็ด ที่ใช้ในรถปิกอัพนั่นแหละ คือ สองห้ ห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นลายยางของเขาก็ดูให้อารมณ์ที่สปอร์ตไปอีกแบบนึงนะครับ อันนี้ใส่ยาง Bridgestone ของเจ้าตัว แอล ดี เอ ได้นะ ระบบการสะเทือนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันจะอยู่เพียงเขาเรียกว่ามันเป็น coil spring นะครับ ตอนแรกจะบอกรัศมีวงเลี้ยว วงเลี้ยวนี่ ห้าจุดหก ไหมเออ ถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้รีวิวนานนะครับ ตัวแต่ที่เรารู้นะวงเลี้ยวมันแคบมากๆนะ coil spring ระบบเบรกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่น็อตล้อ สี่ ตัวเป็นสีโครเมียมทั้งหมด โลโก้ของ Isuzu นะครับ ก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีสีดำด้านในแม่ให้ความหรูหราจริงๆ บันไดข้างนะครับ ด้านบนจะเป็นสีดำด้าน ส่วนด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นดำเงานะครับ ก็จะหลดไปถึงเจ้าตัวล้อด้านหลังเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวความยาวของบันไดมัน กระจกมองข้างนะครับ มันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยแหมก็น่าเสียดายไปนิดนึงนะถ้าทำเป็นเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวไปทำสีเองก็ได้นะครับ ทำสีให้มันเป็นสีขาวมุกเหมือนกับตัวรถเนี่ย หรือไม่ก็เอาอะไรมาติดให้มันเท่ๆนะครับ พับได้แบบนี้นะ อันนี้พี่ต่ายไม่ได้หักเล่น มันสามารถพับได้นะครับ แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว เขาเรียกว่าใบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นแบบ built-in อันนี้ขนาดล้างแล้วนะ มีฝุ่นเยอะมากเลยช่วงนี้ เดี๋ยวต้องเอาไม้ขนไก่มาปัดนิดนึง กันศาสตร์มีให้เรียบร้อยน้องวีบอกอ๋อ กันศาสตร์นี่สวยดีนะพี่ต่าย <laughs> มันใช่ไหมนะ รุ่นนี้ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็ ตัวมือจับนะครับ มันจะมาพร้อมกับสีเดียวกับตัวรถเนาะ แล้วก็มันเปิดปิดได้แบบนี้เลย ไม่มีสวิตช์ที่เราสามารถกดเปิดประตูได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูแลรักษาง่ายดี ส่วนตัวคิ้วขอบกระจกนะครับ มันก็จะเป็นยางสีดำทั้งหมดเลย ยางซึ่งตัวนี้เป็นวัสดุ เอ บี เอส คุณภาพดีนะครับ ทนแดดทนฝนทนร้อนนะครับ เรียกได้ว่าใช้งานกันยาวนานเลยทีเดียว อันนี้นะ ข้อดีของเจ้าตัวรถ พี พี วี นะครับ ก็คือมันจะมีเจ้าตัวเชสซีเพื่อรองรับน้ำหนักแล้วก็ตัวถังนั่นเองนะครับ แล้วก็มันมีความแข็งแรงปลอดภัยในเรื่องของ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเขาก็จะทำหน้าที่ในการดูดซับแรงกระแทกนะครับ นอกจากเจ้าตัวถังแล้วก็จะมีตัวนี้แหละที่มาช่วยเรา ตัวระบบเบรกด้านหลังเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า ด้านหลังมันก็จะเป็น coil spring เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่า มิว เอ็กซ์ คันนี้มี coil spring มาให้ทั้ง สี่ ล้อเลย โอ้โหนะครับ ยางอะไหล่ก็จะเป็น สิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองแหมเรียบร้อยนะ แล้วก็เวลาที่ เราจะเปิดนะครับ เวลาที่เราจะเปิด ประตูด้านท้ายเนี่ย ประตูด้านหลังของเขาเนี่ย เราก็ยกแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีเจ้าตัวแม่แรง ไม่ใช่แม่แรง <laughs> เขาจะมีเจ้าตัวกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ช่วยผ่อนแรงนะ ช่วยผ่อนแรงแต่มันไม่ได้ช่วยผ่อนงวดนะ <laughs> จะออกก็ดูดีๆนะครับ ว่าเราผ่อนไหวไหม ก็เราไม่ต้องใช้แรงยกนะ เอาให้แค่มันออกจากล็อกนิดเดียวนะครับ มันก็จะดีดขึ้น ค่อยๆดีดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ตัวฝาถังน้ำมันตัวนี้ความจุถัง แปดสิบ ลิตรนะ เยอะกว่าปิกอัพอีก เวลาเติมนะครับ เติมได้ตั้งแต่ดีเซล บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะ เติมน้ำมันเนี่ยมันไม่มีที่ดึงเปิดนะครับเราต้องปลดล็อกประตูนะครับทางน้องๆที่ทำงานปั๊มเขาก็จะมากดแบบนี้แล้วก็ออกได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันอ่ะ พอเรามาล้างทำความสะอาดแต่งเรียบร้อยแบบนี้นะครับมาดูไปดูมาเจ้าตัว Mu X Grade Active หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทคันนี้เอ๊ะมันก็ดูน่าใช้เหมือนกันนะดูน่าใช้เลยแหละดูคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอนสามเวลาที่เราจะเข้าไปวัสดุของเขานะครับก็จะเป็นเบาะผ้าทั้งหมดเลยเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับนุ่มแล้วก็มีความหรูหราไปในตัวเวลาที่เราจะเข้าไปภายในห้องโดยสารใช่ไหมที่เป็นตอนที่สามเนี่ย จังหวะนี้อาจารย์เขาเรียกว่าเนี่ยกดแค่ตัวนี้จังหวะเดียว แล้วก็ เขาก็จะดีดมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะผ่านภายในห้องโดยสารที่เป็นพรมนะครับสีดำนะครับแล้วก็มีตัวพรมที่ปูพื้นให้อีกชั้นหนึ่งไปจนถึงที่นั่งนะครับต้องบอกเลยว่าณตอนนี้นะครับไม่มีที่นั่งไหนนั่งสบายนะครับเท่ากับเจ้าตัว Mu X อีกแล้วนะครับก็นั่งได้สบายอันนี้เป็นแถวที่สามของเขานะก็จะมาในโทนเบาะผ้าสีดำทั้งหมดเลยแล้วก็ตรงตรงกลางนะครับก็จะนั่งได้อีกทั้งสามที่นั่งนั่นเองอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นที่นั่งนั่งได้อีกสามคนเนาะ แล้วก็ที่นั่งภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวมิวคันนี้นะครับมันออกแบบให้มีความกว้างนั่งได้สบายมากๆเลยแหละคือโอ้โหแบบนั่งได้สบายทั้งสามตอนอะนะครับมือจับนะครับตรงเสากลางก็ยังมีมาให้แต่ว่าตัวนี้นะครับเขาไม่มีอ่าเขาเรียกว่าไอ้ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น ยู เอส บี แต่ว่าเขามีแบบนี้มาให้เราใส่หัวแปลงได้เหมือนกันส่วนแอร์นะครับเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขามีมาให้ทั้งสามแถวเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยความเย็นมันจะมาไม่ถึงเรานะครับ ถึงแน่นอนชัวร์เออรุ่นนี้ก็ดูน่าใช้เดี๋ยวถ่ายให้พี่ต้อมส่งดูส่งให้พี่ต้อมดูเนาะ <laughs> แล้วพี่ต้อมรีบไปขายรถพี่ต้อมดีกว่า <laughs> ตัวบริเวณที่พักแขนนะครับเขาก็จะมีการ บุนุ่มด้วยผ้ามาให้นะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันก็จะเป็นเจ้าตัวสีดำด้านนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองมองข้างได้ตรงนี้นะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกต่างๆมันก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ที่พี่ต่ายแจ้งไปนะครับตัวนี้มันไม่มีที่ เปิดฝาถังน้ำมันให้มันจะมีเทสที่เปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็ปรับระดับไฟก็อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ปรับออโต้ให้เหมือนรุ่นอื่นนะก็ไม่เป็นไรเราปรับเองก็ได้นะครับไม่ยากเบาะนั่งนะครับแหมเสียดายนะถ้าปรับสูงต่ำได้นิดนึงนี่ดีเลยนะครับก็ถือว่าจะคุ้มมากกว่านี้อีก <laughs> อ่ะเข้าใจเข้าใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะของฝั่งของผู้ขับขี่นะครับก็จะเป็นเบาะนั่งทรงสปอร์ตนะครับเป็นเบาะผ้าที่นั่งได้สบายมากๆเดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตลองนั่งดูเลยแล้วกันนะ อืม พอเราเข้ามานั่งนะครับเราก็จะพบกับเจ้าตัวพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านมาพร้อมนะครับโหมด multifunction ก็คือฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นตัวหน้าจอมาตรฐานนะครับไม่ใช่ตัว multi เขาเรียกว่าไงไม่ใช่แบบหน้าจอที่ปรับแสงได้นะครับที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับมันเป็นกุญแจรีโมทมาให้ไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งพวกล็อกเบรกล็อกล็อกเบรกเพิ่มแล้วกันนะครับโอ้ตรงนี้ที่ชอบอีกอย่างที่มันมีบุนุ่มมาให้ด้วยนะไม่ธรรมดานะเนี่ยระบบความบันเทิงของเขานะครับจอเจ็ดนิ้วนะครับกล้องมองหลังแล้วก็รองรับสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS อันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว Air นะครับออกแบบให้มีการใช้งานได้ง่ายนะครับแถมยังหรูหราอีกด้วยตัวเกียร์นะครับถึงมันจะเป็นตัว Active แต่มันก็จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติแล้วก็มีโหมดอิเล็กทรอนิกส์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวปิดตัวออกตัวในทางลื่นตัวลงทางลาดชันมันก็มีมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมาพร้อมกับเบรกมือที่เป็นไฟฟ้าพร้อมกับระบบออโต้โฮเบรกนะครับเวลาที่เราติดไฟแดงรถติดเนี้ยเราไม่ต้องเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลานั่นเองเดี๋ยวมันเบรกให้เราก็แตะคันเร่งให้มันแรงกว่าเดิมนิดนึงแค่นั้นนะครับมันก็ไปได้แล้วทีนี้เครื่องยนต์นะครับโอเคแหละใครที่เลือกเจ้าตัว Active นะไอตัว Elegant โทษที มันมีปัญหาเลยว่าเอ้ยจะเอา หนึ่งจุดเก้า หรือ สามจุดศูนย์ นะครับแต่ว่าถ้าคุณเลือกตัว Active ตัดไปเลยนะครับเพราะไม่มี สามจุดศูนย์ ให้คุณเลือกมันจะมาพร้อมเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าสามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ก็ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมตัวนี้ก็ สิบสี่จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรโอ้คุ้มอยู่นะภาษีก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทอ่ะมาดูคันนี้แล้วก็ บางๆเทียบกันดูดีกว่าเนาะระหว่างสองคันนี้ อ่ะมาดูรถในฝันเราดีกว่า เนี่ยก็จะเป็นตัว Elegant หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทหนึ่งล้านสาม หนึ่งล้านสามแสน เอ้ยหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยตัวนี้ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จำผิดจำถูกกันนั่นแหละเนี่ยตัว Elegant ที่พี่ต่ายอยากได้ แต่ความฝันน่าจะเป็นคันนู้นมากกว่าแต่ต้องรอสักพักนึงเก็บเงินก่อนอ่ะไม่เป็นไร ดูเป็นแรงบันดาลใจเอ้าขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ